สบายดีครับสบายดีป่ะลุงเร็ว สบายดีสบายดีน้องดวงพระจันทร์ หลานชายคนหล่อ สบายดีสบายดี สบายดีดูลูก ทุจ้าทุจ้าไปใส่บาทนี่เอา เอาเอาเอา ไปใส่บาทนี่ ไปใส่บาทนี่ฮะ ไปใส่บาทนี่ อุ้ยลูกกู อุ้ยลูกกูอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาแน่เอาแน่ทงขวดยังอันนี้
ขวดน้ำเปล่า
หึ
ไปไปจะไปน้ำลานจะไป
เอา
ระวังเด้อใต้ท่อลมเด้อ
ไม่ได้มียังได้ต้นหอมมันขนมไม่ได้มี มาใช้น้อย
มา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  มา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  บ่มีหยังเฮากินดอกเออมามา ไปขึ้นบักพร้าวพูนพูนพูน พูนขึ้นบักพร้าวพูน ดวง พูนพูนพูนขึ้นบักพร้าวพูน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 บักพร้าวพูนพูนพูนไว้พูนบักพร้าวพูนพูนต้นบักพร้าวพูนไปไว้ขึ้นมาให้ป้ากินแน่ไว้ไว้ ไว้ไว้ ดวงพระจันทร์ลูกบ่าวเตย เอาเอาเอา
แม่มา
เอา
นี่กูเอาอันนี้มาใหายหนึ่งมึงใจ
แม่มาแม่แม่มา
มาแล้วทั้งเงินโลก
คนนี้ แล้วออกทางคุณเด้ออยากไปจับออก ดึง ดึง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 
เฮ้ยถือแก็บเพิ่น
ดึงดึง ดึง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 
เอาเอาเอา
ดังดังดัง ตามแม่ชูเขาเลยกินดัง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 
โอ้ยลม เออ เฮ็ดหยังบาทนี่
เออไปไหว้ทั้งนั้นแล้วมันหนึ่ง มาลูกมาพ่อพ่อพ่อลูกพ่อพอไปเอาแล้วพ่อแล้วพ่อแล้ว
เอาดึงออกป้าในมันเสีย
ที่มาคุณ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มันค่าเนาะ
อ่ะเอาลูกอ่ะมาหลอกมาเลย
มาเลยอีก
มาเลย เอ้า คนมาจากเมืองนอกข้างหน้านะไหลนั่งใช่ไหม
เอาดวงแม่มึงคือบอนจ่อยว่ามึงกินนมเก่งนี่ดวง
แย่ยังแข็งเลยแข็งกินข้าวแซ่บ
อืม
ฮ่าฮ่า เด้อเด้อ
มันเป็นมือเพิ่นนะเป็นไปแข่ง
อยู่ซื่อๆจักสิจอย
มันบ่จ่อยคือสิได้ลูกแฝดแล้ว
โอ้ยกูลืมกี่เงาะอยู่นี่
จ่อยที่ล็อกเจ้าแฝดเด้
กูสิค้างไว้ในตารางละกู
ใครจะได้ลูกแฝดนะปั่นแม่คุณ
ว่า
ยังอยากได้อยู่บ่เดียวนี่นะ
ไอเบียร์คือประมาณนั้น
ผู้เดียวมันก็ไป
กินข้าว
ที่ปลา
เจ้าก็เอาอีเคยมุดลูกกับมาตั้งตั้น
แม่เพิ่นคือมีข้าวปุ้นค่ะ
จากได้มันก็บ่ได้
นี่เด้นี่นะกูซื้อมาอะไรเนาะหางเห็นเรืออันเดียวน่ะ
พี่ไปต่ำนะไหม
ผู้เพื่อนพ่อใหญ่
ดูเขาเลย
เรืออันเดียวอันนี้กะ
อืม
ซื้อน้ำเหล้านี่กะ ตำแซ่บๆเด้อ
อย่าตำหวานได้กูบ่อยากได้ตำหงหวานนะ ตำจะแม่นชาติ
แข็งแท้ แข็งเขาว่าช่อง
แข้งเลยมันยังท้องยังน้อยถ้าได้คอเด้มันกระแบงเลยเด้นะนี่ได้ท้องนะเริ่มแบงเลยเด้นี่นะ
นอนลงนอน นอนลงวะเนี่ย
แม่นบ่
แม่นแหละท้องก็เริ่มแบงกันสองคนท้องเขา
แล้ว
อีหลีเจ้าว่าแบ่งตินี่
จะว่าเริ่มแบง แบงเลยนี่นะท้องคนท้องยังเขาสิเป็นท้องขางเจ้ากระเบื้องในกว่านี่นะ
นี่ได้สุดกลางมัน
เออทรงกลางเริ่มแบงเออเขาเจ้าว่า
เอาแนวนั้นบ่
มันใหญ่แห้ง
หัวหัวไผหัวมัน
โอ้
เออเขาเจ้าเขาเจ้ามอเขาเจ้าเก่าอันนั้นคือกันขั้นผู้เดียวมันกระสวดออกมาทางกลาง
คันคันผู้เดียวมันจะสิออกออกออกทางหน้าออกทางกลางเลย
อ้าว
อืม
ขั้นสอง
เจ้ายังมาถ่ายกล้องจะท้องของบ่นี่
ขั้นสองคนกับแบ่งคนละขางนี่
อืม อันน่ะ
คนละขาง
คายบ่ลูกอะไร
ให้เป็นขางนี่ก็ได้
ทำใหญ่บ่ มาทำอิ่มแล้ว
อิ่มหนูจะกินไรนะ
นอนแต่แค่นะนอนเบิดสองขางหั่น
เออนอนจะเป็นยังนอนก็ได้บ่
ก็ได้นอนจะ
บางเทื่อนอนขางเดียว
เป็นยัง
ท้องมันใหญ่
บ่เจ็บ
ไปถามสาวตวนน่ะนะ
บ่นอนทางสองข้างก็จะเป็นยังเขาเขาอยู่สองทางนี่
มันเปื้อนได้เพชรข้าวได้กินไข่ได้
เอาไปให้นอนไง
ไปถามสาวตวนแล้วพวนท่ายแม่น
นี่เอาซอยเท่าไหร่เด้อเขาแต่เขาบ่นอนง่าย
ง่ายก็ง่ายอยู่แบบมันจะง่ายเองกลางคืนน่ะ
ง่ายง่ายกันยังง่ายเฮงกันง่ายกันง่ายได้นึงกัน
จักตื่นมาเพลปะงาง
<laughs>
อ่าหน่อยเลยว่าว่านอนขึ้นมาละง่ายปากง่าง
นอนตอนที่นอนน่ะนอนตะแคงอยู่
มื้อน่ะ มื้อน่ะไปบุญไปบุญแล้วพ่อสาวตวนแล้วผู้ไทยแม่นแล้วไทยท้องข่อยตะกี้ข่อยไปบุญแล้วแล้วท่วงข่อยว่าข่อยน่ะสิได้ลูกชายบักแลมโบ้แล้วว่ะ
ตอนที่นอนน่ะนอนอยู่อย่างว่าบ่ตื่นมาแล้วมันจะง่ายเองมัน เรื่องแม่ใส่เกินละ จะเบิ่งนี่
แล้วไปมื้อนั่นแหละว่า
มาเลี้ยงซอยข่อยในเด้อ
ถามลาวว่าเบิ่งมึงดูนี่อันในท้องนี่ ผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงเราอะจักคนสองคนพี่แผดเราอะ
เออ
อืม
เออ
บ่เชื่อให้มาเตะเราเราเอิ้นพี่แผดเราเอิ้นพาแผดพี่แผดสองคนเราอะ
อ่า
บ่
อันนั้นเด้เราก็เบิ่งออกเนาะ
อืม
อ่า
บ่เชื่อมาเตะโลดเราอะ
ไปเมื่อวานนี่ยังว่าผู้หญิงก็ยังว่าอยู่นะ
นั่นเด้อาแต่จะได้แฮนใส่เสื้อดิ้งน้อยมียิงนะนะมีแต่อันงามๆอุ้ยมันมีมาเองดอกว่าเงินนาบรรลูกมานะ
เฮามีเงินบ่บัดนี้ เงิน เงินก็บ่มีให้บักดวงแล้วเอาเสือบักดวงแล้วไปใส่นะ
นะลูก อันนี้นะไม่ต้องห่วงดอก อันนี้นั่น
เอาเสืออ้ายมันนี่หาเสืออ้ายมันนี่แหละ
อันนี้นะไม่ต้องห่วงดอก บางลูก
เด้อเอาให้น้องมึงใส่ในเด้อเสือมึงน่ะเด้อ
ว่ารุดออกในตีนเพิ่นน่ะ
เด้อมาหน่อย
โอ้ยอันไปห้าเกิบนะกะสีเหลืองกับบ่มีแนวคนมากนะกะมีคู่เดียวนี่ว่าอันนั้นแน่ลื่นน้อยหนึงละเอาเลยอีทั้งวันลื่นน้อยห
ของยิงตีนเพิ่นน่ะ
เอ้แม่ยิบก็ยิบแปดวีเลย
นึง
ให้ในเด้อเสือนี่เด้อ เออสิขี้ใส่ให้ในเด้อ
อืม
แต่ตังคือสิตายเด้ออันนี้น่ะเด้อโหได้ซ้ำหนึ่งเด้อ
เสือนี่เด้อ อันเสือเจ้าในคอให้น้องใส่ในเด้อ
โดยสนุกโดย
เด้อ อืม
บอกนะแม่ลูก
นี่ให้แน่
เบิ่ง
ไปไปแม่โดย
แม่มันให้กินบ่เนาะ
ให้กินกันอย่าลายเด้อกินแล้วก็โพนลงมาเปียกเบิด
เบิ่ง
เบิดเลย
มื้อนี้อากาศเป็นจั่งใดน้อสิครึ้มๆ
ชุ่มๆหนาวๆอย่าว่าพอให้พอ อ่ะลูกอ่ะมัมมัมซะ ยก ยกขวดขึ้นใส่ปากเร็ว บ่มีหลอดก็บ่เป็นหยังยก
กินโลด ฮะ
เจ้าคือยิ้มหล่อแท
อันยก อันยก้ลูกยก
ตอนนี้เนาะ
เจ้าคือยิ้มหล่อแท
ตอนนี้เพิ่นเฮาก็ได้จัก้ไรกับขวบหนึ่งกับ
ขวบหนึ่งกับเดือนไปเกือบสองเดือนนี้แล้วนี่
เดือนปลาย อื้อโธ่
นั่นเด้
แซ่บบ่
นั่นเด้กินเป็นเลยเด้นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
แซ่บบ่
กินนั่นเด้เริ่มนั่นเด้
มาเห็นบาดนี้ได้ขวบหนึ่งเกือบใกล้สองเดือนแล้ว
ทำไมเฮาย่างน้ำดากมันเฮาเราขี้งอเฮาบัดอัน
โอ้
เออนางพับเพียบก็เป็นได้ลาว
ย เล่าเวลาสิสอเด้อถามอันนี้นั่นเด้อเอิ้นถามเก่งๆโลดเด้อถามอันนี้เราบ่ได้ซนกับพระกับเนนเด้อ
เบิดบ่
มานะไปไปนั่งเล่นน้ำเขาหั่นแหละจะเฮิง
บ่เบิดบ่
เบิด
เออ
ยังยังเลือนั่งค่อยๆเอานั่งไปในท้องมัด
อืม
อืม
นั่ง
อืมอืมเพิ่นอาหาร
เฮาว่าสุดนี่มันอยากมันพุ่นเนาะเอ้ยมันอยากมันอยากอมน้ำตาลเออน้ำหวานน้ำอัน
มันบะ
อืม
อันนั้น
อืม
ใส่แป้งโพงลายแล้วมันอยากอมน้ำตาล
เออนั่นแหละ
อืมใส่แป้งโพงลายมันอยากอมน้ำตาล
มันอยากอมน้ำตาล
ว่าวว่าวกันอยู่
มันหมดแล้วบ่ลูกเอาอีกบ่
นะโอ้ยอมอันนั้นนะอมน้ำมันน่ะนี่
อมน้ำมัน
เอาอีกบ่
อืมอืม
แป้งโพงน้ำมันอยากอมน้ำมัน
เอาอีกบ่
อืม
เรือมัดเรือนางอยู่มัดนึง
เอาอีกบ่ มาห้ามสิเอาอีกบ่
มัดเท่าไหร่อัน
มาละห้าสิบบาท
ไอ้ดวงพระจันทร์สิเอาอีกบ่ลูก
อ้าวนางยังกระดกกระเดียดแทน
นางมาแต่เมืองเฟืองได้น้อย
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
นุ่มนะ
แหลมนางเมืองเฟือง
นางเมืองเฟืองได้ลอย
อืม
ตัดเครื่องนะนี่เสร็จแล้วตัดเครื่องตัดเครื่องนะนี่ยาวพี่
อืม
อันเข้าอีลอยไปเที่ยวเมืองเฟืองแหละเขาเอาลงมาฝากประมาณนางสามโลนี่แหละแล้วตัวเองก็เอาไปขายน้ำมันลาย
อืมเอาเจ้าคู่ฝากเขาเนี่ย
อืม
หึ
เจ้าคู่ฝากเขาเนี่ยเขาฝากเจ้าแล้วกัน
เอาฝาก นี่เด้นี่เอิ้นป้าเอาไปนี่
เอาเอาไปขาย
เอานะแม่ป้าเสียหายเอามากินแค่สี่สิบบาท
บ่ เว้าหยอกซื่อนี่นะเขาบ่ให้กินน้ำกินหนึ่งนี่
เออกะแนวมันหยาบกะแม่นนั่นแหละเฮ้ยก็ให้
อืม
เขา
เว้าหยอกเจ้าซื่อๆ
เจ้าคันคันเว้าได้กับบอกกินก็ดีเด้อคันคารามได้บ่แม่นเว้า
อืม อืม เขาบ่ให้กินน้ำกินน้อยนี่นะกินเด็กน้อย
มามืดมาครึ้ม
นางเมือง
มันจะเอา
อะไรบ่
เฟืองอันนี้ฮะนะ
อ่าเพิ่นสิเอาบัดนี้
ยังลูกของแม่ได้ลูก
ดื้อ
เต้นให้แม่เบิ่งแม่
จะจิ้มจิ้มจะจิ้มจิ้มดู
มันคือมืดคือครึ้มแท้
มาเลยมา
อืม
มาหน่อย
บักกระต่ายน้อยเอ้ย
มาหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้ม
มาคันมีคนละคอยยิ้มคอยหัวคอยดีใจมือว่านี่ทุกคอยนั่งตีมันอยู่ในเตียงนี่
จุ๊บ อืม
จะมากันย่างย่างไปกับอันอีนุ้ยนะไม่ยี่งานใช่ไหมกัน
สบายดีป้าลุงดู เบิ้งสบายดีป้าลุงสบายดีดูสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
เออ ไปลอยตีเขาแล้วก็มันหันหลังก็ไม่ยิ้ม
อ่
ไปดูดู
แล้วเฮิงแล้วก็โง่ไปแล้วก็
าเธอยิ้ม
สบายดีได้ไหมสบายดี
สบายดีสบายด
สิว่าเลยสะ
สบายดีดูลูกเอานมให้นี่สบายดีป้าลุง
ี ว่าเป็นตาซังเด้คันแขวเด้
ตีเลยเลยอย่าว่าโดนมือคอยเลยเลยนี่นะ
คันแขวเด้ คันแขวเด้คันแขวเด้
มันอยู่ซื่อๆได้นี่นะ
คันแขวเด้
ปีปลายหักจำเด็กหน่อยปีหกเจ็ดเดือนแล้ว
คันแขวเด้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  ยังไผอันยังไผอัน ยังไผอันมือเจ้าคืออุ่นแท้
มือมันมักใหญ่
มือเจ้าคืออุ่นแท้
มือมันน่ะ แขนขามันน่ะมันจะ
โอ้ยกอดอุ่นมันตาไม่แห้งแท้ดิ
มึงเนี่ยนะ แขนขาเราเรา
เอาลูกนะไอ้ป้าให้
เอามาห้ามกินน่ะ
ตาสั่งพี่น้องเอ้ย
ผลเรากินหน้ามัน
มื้อนี้ดวงพระจันทร์คือพี่น้องมหาลายแท้วะ
มือมือ
จันทร์พื้น
เอาเมื่อวานนี่ว่าสิมาแต่ว่านนี่ผลไฟผ่ามาหาเฮือนแม่ปักเวีย เลยเลยกูเลย
โอ้ยอันนี้หมู่มาหานะ
อ่าลูกหลานเอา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 น้ำนี่เอาให้กินกินเอา ใช่ เลือกเปล่าเลือกเจ๊ พอแล้วกินหลายๆ พอแล้วเนาะ มันจะความมันจะความมันจะความ มันจะเฮียนี่นี่นี่มันจะเฮียนี่ เว้ยมันสิมันสีเปียก
อย่าเล่นน้ำนะลูก บ่ได้ดอก
เออบ่ได้แล้ว
ให้ปานได้ก็ได้
เอานี่เอาตัวนี้เอานี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้
แน่ให้ระบาดแน่
เจ้าจะไปใจบ่
เอานี่อ่า ปลาที่โตยังอันนี้มึงมันเป็นยังนี่
มาแม่ข้าไปล้างปากล้างข้าวเลยลูกจะกินไข่นะ
โอ้ย
โอ้ให้ระบาด
ไปอ่ะ
โอ้ย
ให้ระบาดนี่ให้ระบาดนี่ โอ้ไปแล้ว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 
ไป
แล้วกินข้าวสามัคคีพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
นะเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
กำลังแซ่บพอดี
กินข้าวสามัคคี
น้ำหยาบเนาะมันว่า
ยังเขาไก่ตีมาขายแล้ว
อยู่เพื่อนพอเท้าแม่เท้าบ่าวเตย นี่น้องไผ่ข่อยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ตาเด็กสมบูรณ์มันตะแพงมันตะแพง
บุญยากขนาดเลยบ่
อืม เอาก็ขายดีตัวคันซีอิ๊วตาเด็กสมบูรณ์เนาะ กินกับเป็นตามีเหือมีแห้ง <laughs> ตาเด็กสมบูรณ์ <laughs> เป็นตาแพงตัวตาเด็กสมบูรณ์เหรอขายดีคือหยังนี่ <laughs> เป็น บ่มีดอกอันตาที่จอยมีแต่กระดูกเขาบ่ซื้อดอก <laughs> โลโก้มันบ่ดี กันว่าเออซีอิ๊วตาเด็กสมบูรณ์ห่วยไว้ก็ลิ้วใส่แล้วแหละ กินเป็นตาแซ่บตานัวเนาะพี่น้อง
ปิ้งไก่กับเทยเหมือนแซ่บเด้อ
แซ่บบ่ทางนั้นน่ะแซ่บบ่ ต้นหอม อืมแซ่บ
เพราะนุ่งนิ่งชื่อนั่นไม่สาวชาตัวเจ๊พันหางัวตัวบ้านใหญ่งัวลูก
แม่ใหญ่ๆงามลูก
ตำมะหุงตำสั่ว ขวดเอามาติ้มอยู่ในผักนะ ผักทับไว้
งัวแม่บางใหญ่แล้ว
บ่จำบ่มีสื่อ
อันกินแบบบ่ได้ใส่จานเลยพี่น้อง
กินแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ
กินแบบบ้าน
บ่
ๆเทใส่กระโตกกินโลด
ตอนซื้อนะมันเจอหน่อยนึงว่ะ เฮาว่าให้เฮาใช้หมื่นหนึ่งเฮาจะไปเห็นแนวมัน
แม่ใหญ่ก็บ่กินน้ำ เห็นมันใหญ่เลยขี้ฮอดอันน่ะสาวส้นดำหน้าไวขนาดเลย
มาเด้อพี่น้อง
เอาคือย่าไว้ฉันร้อย
จักหน่อยไปกินต่อถ่ายคลิปก่อน
ตำหมวตำตัวตำฟ้า
เออ
ห้าม
มึงแม่มันยิ้มนะ
เอ้
มาเด้อ
มันเป็นตัวซักตัวสร้างไหน
ย ดอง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 อ่ะเต้นดู เต้นดู
เต้นให้แม่บ้านนะลูก
เต้นดูลูก
ดังอ่ะดังบังลูกอ่ะเต้นบ้างลูกเต้นบ้าง
ไปอีกเลยไปอีกเลย
อ่ะเต้นบ้างลูกหลานเต้นบ้าง
ไปอีกเลย
ให้ลูกใส่บ่
เซฟทั้งได้เฮยเดียวนี่ฮึ
เจ้ามากินอะไร
กิน อ่ะพี่น้องขอกินข้าวกินน้ำก็เด้อพี่น้องเด้อ
เอาเจ้าไปกินหน่อยให้ไง
กินข้าวก่อนเอ้าเบิง เบิงร้านก็ไม่เฒ่า <laughs> ว้าว
บริเตบานเขาบอกตีลังกาบอก
ลุกลุกขึ้น
<laughs>
มาดิดิ
อุ้ย ฮึเจ็บบ่จักบาทนี่
บอก
บ่เจ็บบ่เจ็บเตะ
ว่า
คุมหนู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 
คุมลุก
คุมหนูคุมหนูคุมหนู
มึงสิข้างพ่อคือไอ้เบี้ยมึงแหละ
คุมหนู
เกี่ยว
<laughs> ลมปึบ <laughs> เศร้าเฉย
เตะลูกผู้ชายบ่มีให้ไปมัน
<laughs> เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งปากให้หอยมันดูมันตุก
ตั้งหน่อย
เบิ้ง เบิ้งหัดปากนะเบิ้งหัดเบิ้งหัดเบิ้งหัดปากหันมาเบิ้ง
อืม ยังหล่อคือเก่า เนาะ
เจ็บอยู่ลูกหืม
ยังหล่อคือเก่า ใกล้หัวใจหมอวะ <laughs> โอ้ <laughs>
โอ้ยส่งนี่เบิ้ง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 ส่งนี่เบิ้งดึงส่งดู
โอ้เพิ่นม่วน
หัวมันกันนะ
<laughs> ย่านไม่เอาเต้
มันผืนแล้วมันหักมาจากทางไปแล้วไม่สิลมเลย ผืนเกิน
เลขมันสิออกตัวใดลูกมื้อแรกนี่ฮัม
เดี๋ยว
เลขมันสิออกตัวใดเจิมให้แน่ <laughs> อุ้ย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 
อย่าหาปอบนะอย่าไข่มุละหาหมูไหน
อุ้ย อุ้ย ลูกไผ่นี่คือหล่อแท้ ไม่เท่าเมื่อยแล้วพู เอาเอาเอาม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 าโอ้ย อุ้ย
มันคือมีพี่น้องลายแท้ลูกมันนี้นะ มีพี่น้องลายแท้
โอ้ยตามน้องตามน้อง
ได้แหละร้านกูนี่มันเมาเหล้าอยู่นี่
อืม โอ้เพิ่นพ่ออันเพิ่น แบมือเป็นแสงเป็นแสงบ่
โยก
ไปมาไปแม่ไปแล้วพอแล้ว
หาม
อ่ะร่วมเด้อร่วมเด้อร่วมเด้อ
ไปแล้วไปแล้วไป
ดวง แล้วทำมันสิได้มา
ไป
อยากได้ละบาท อยู่นอกทีแรกมันจะเห็นงูแม่ทีเดียวหางูเมื่อน้ำทาง
<laughs>
มาเด้อลูกมาเด้อ
ชอบมาผ่านมันให้ไม่ใหญ่
เมื่อก็เด้อป่านนี้เมื่อปลาก็เด้อลูก
มาเป็นไงเหยียบกี่ไก่นวดคือโหลดได้ไปล้างตีนแล้วนี่เด้อ
ป้าเหยียบขี้ไก่นวด
ใช่เหยียบว่านะท้าย
ตีน
ไปล้างตีน เออเหยียบว่าบางไดนี่นี่ดิบ่เหลือ
เอามาลูกมา
ไปเลยไปล้างเกือบเลย
เอามาทางนี้ลูกมาทางนี้มา
เป็นยังปฏิเมาโดดย้อนเม้นกี่ไก่นวดเป็นบ่ได้ได้ เหยียบลงไหนนี่
ว่าแบบล่มพุ่งข้ารถได้พอย
เออ
ถูไปน้ำหยาหะนะถูไปน้ำหยาน้ำค่านะ
เม้นยังสิว่าได้ เนาะหำเม้นยังเลยสิว่าได้เลย
เมื่อก็เด้อลูก
สิเมื่อปลาละได้เด้อ
เมื่อก็เด้อ เมื่อก็เด้อ
แล้วสิมาเล่นน้ำใหม่เด้อ
เมื่อก็เด้อ
ยิ้มใส่ในลูกยิ้มรอนะ
เมื่อก็เด้อ
ยิ้มรอลูกยิ้มรอ
เมื่อก็เด้อดวง
นั่นเด้บายบายเลยเด้เบิ่งเมื่อละกันบาย
นั่นบายบาย
บายบายโลกสิว่าเข้าเมื่อผู้เดียว
เออ
เมื่อก็เด้อ
เด้
เมื่อก็เด้อบายบาย
เออ แน่ไปเมื่อ
บายบาย
แน่หน้าจอยเลย
บายบาย
เมื่อกันเด้อ
เมื่อกันเด้อเดี๋ยวสิมาหาใหม่เด้อ
โดยค่ะ
บายบาย
บายบายเลยลูก บายบายเนี่ยครับ
บาย
บายบายบาย
บาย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  ขอบใจเด้อผู้ตั้มมาหุงให้กินมื้อนี่ ขอให้ ค้าขายมันมาน
เฮงเฮง
ให้ถือเลขแน่ มื้อแรกนี่รวยๆ
บายบายโอ้ยบายบายเป็ดตะสร้าง
บายบายบาย
บายบายกับเป็ดตะสร้าง
เฮงๆรวยๆอย่าช่วยจะเถื่อเด้อ
บาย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 
เถอะละ เออนั่นเด้เฮ้ยบายบายนะลูกไปกับบายเด้เนาะ
<laughs>
เออ มากัน
บาย
บาย
เด้อ
บาย
ลูกบาย
เออบายบายลูกบายป้าไว้
มื้อหน้ามาเล่นน้ำร้านใหม่เด้อสะหน่อย
บายบาย
เอาบายบายลูก
อืม
เออ
เอาบายบาย
มากันเด้อบายบายบาย
มาเล่นน้ำดวง
กะบาบร้านขอยอยากเมื่อนำ
มา ไป
ได้คืนมาแห้งไปจากโลกนะฮะ
เอ้ยมันบ่จากโลกเลย
เออไป
<laughs>
เออมันมันเคยเกิด
ยืน
นั่นเรา
ยากยากยาก
<laughs>
ไปกับยายนะลูกเนาะไปให้ป้า
ย่านบ่าวจอยย่านบ่าวจอย
แล้วจะมามันใหม่เด้อ
ยันลุง
ย่านบ่าวจอย
บ๊ายบาย
เออย่านลุงแหล้วเนาะลืมบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาหนาคนที่ใจจอยเนี่ยเห็นเยอะ
เอออย่าคือบ่อยากให้เมื่อ บ่แล้วมาหาใหม่ลูกมาหาใหม่เด้อป้ามาหาใหม่เด้อ
จะกูสิขึ้นทางไหนวะ
โอเคไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วคลิปนี้พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายบ๊ายบาย
เบิ่งเนี่ยมันจอยจอย